สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Fiction Team Cash Game <coughs> โอเค มาอยู่ เกมอะไรวะ เพื่อนมันส่งมาให้เล่นนะ ไอ เกมชื่ออะไร Slender Man โอเค ไม่ใช่ Spider Man นะฮะ Slender มาลองเล่นกันว่ามันจะหลอนยังไง รู้สึกว่าผีเกมนี้จะใส่สูทนะครับ ผีเหี้ยใส่สูท ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ ไปลองเล่นกันเลย ใส่หูฟังเพื่อ เพิ่มอรรถรสในการชมฮะ ผมไม่ได้ใส่นะ กลัวเหี้ย ตอนนี้เป็นเวลา 21 นาฬิกา 3 ทุ่มพอดี ป่ะเอาไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อซูมนะ เราไม่ซูม เดินไปฮะ น่าจะเลี้ยวขวาเนี่ย เครื่องซักผ้านะ ที่นี่คือที่ไหนก็ไม่รู้ฮะปุ๊บกะเอ้ยเจอกระดาษฮะ รู้สึกว่าเกมนี้จะให้เก็บกระดาษฮะ เก็บ no ไอ้เหี้ยอ่านไม่ออกเก็บแม่ง เก็บแม่งเลยอ่านไม่ออก รู้สึกว่า กดเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ ยังร้อนเลยรู้สึกว่ากดชิปจะวิ่งนะฮะ ไม่รู้กูวิ่งแต่ต้นเกมแล้วไอ้เหี้ยวิ่งหนี ยังร้อนเลยไปทางนี้เดี๋ยว จ้าเอไม่เจอนะ โอ้ยทำไมมันโล่งอย่างเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ กระดาษอีกแล้ว สองแผ่นฮะ เชี่ย อย่า กลัว วิ่งอย่างเดียว โอ้ยแหลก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 อย่าแหลกอย่าแหลกสิกลัว โอ้ย สิ่งเอ้ยโอ้ยยังไงโอ้ยโอ้ยแขนยาว โอ้ยเหี้ยวะเนี่ย โอเคฮะมาเริ่มกันใหม่ฮะ <coughs> ครั้งนี้แล้ว <coughs> โอ้โห กินมินิเมตพัฟฟี่เผื่อจะได้รอแบบณเดชน์นะ มินิเมตพัฟฟี่โฆษณาหน่อยฮะ ไปกันเลยฮะตาที่แล้วนี่ค้างฮะ โหลดเกมแล้วมันเด้งขึ้นมา เอาใหม่ฮะจำได้แล้วฮะกระดาษอยู่ไหนฮะอยู่นี้แผ่นนึงฮะ เมื่อกี้เจอโอ้โห ไปละแผ่นแรกฮะ มีเสียงหัวใจเต้นอะตุ่มๆต่ำๆฮะ เดินอย่างเดียวฮะไม่สนเฮียนะ เฮ้ยโคตรหล่อเลย นะฮะ นะจ๊ะ ไปต่อไป เก็บอีเวนต์ไอ้เหี้ยอ่านไม่ทัน ถึงอ่านทันก็อ่านไม่ออก ไปต่อ อย่าสัตยา อุ้ย ยังเงาไหม เฮ้ย เฮ้ย เสียงเหี้ย เลยแผ่นละ เหี้ยอุ้ยระฆัง โอ้ยอย่ากูร้อง อย่ากลัว เซนดง Slender ฮะมึงมาเลย กลัวอะไรอะแขนยาวอะมึงมาเถอะ ไหน แขนยาวถึงตะตุ่มมันเนี่ย ไอ้แขนเชี่ยวอุ้ยโหตกใจ เมื่อกี้ไม่เห็นเหี้ยตกใจหมดเลย เดินไปฮะกูกลัว มึงจะทำไมฮะมึงมาต่อยกูได้ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย มึงไปเอ้ย เอ้ยไปอย่าตามกูมาทำไมเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ไป โอ้ยสิงโตสิงโตโอ้ย ไปชิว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  ชิวชิว จะสบาย นะฮะ มายังวะ ไปแล้วจ้ะ นะฮะ เฮ้ย เหี้ย กลัวมึงรู้ไหมกูกลัวฮะ ไม่อยากเล่นแล้วเว้ย ไม่เอา เหี้ย มึง Slender Man หลอน จะบอกว่าถ้าคุณปิดเสียงมันจะหลอนกว่า ที่คุณเปิดเสียงเล่นนะฮะ นี่อะไรวะ อะไร เฮ้ย โอ้ย แล้วแม่งเป็นเอฟเฟกต์เป็นเงาเป็นเงาเลยที่อ่ะโอ้โหแม่งวับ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 อ่ะ กลัวนะ ไม่มีใครอยู่เลย เมื่อกี้กูรอดมาได้ไงวะ ห้องเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย วิ่งวิ่งวิ่ง แขนยาวจะบอกมึงจะไม่จะไม่เอาอย่ามา เฮ้ย เฮ้ย ไหนกูอยู่ไหน เนี่ยมึงจะทำไมฮะ ทำไมไฟดับ เอากูลืมเปิดไฟอะ ไปแล้วฮะไปแล้วฮะไปแล้ว ไอ้เจอแล้ว มึงมาฮะจะทำไมฮะมาฮะ มาต่อยฮะ เหี้ยโคตรน่ากลัว โอ้ย เฮ้ย เอ๊ะ โอ้เดียวโอ้โห จอทีวีไม่ชัดแล้วฮะไม่มีสัญญาณแล้วฮะ ไม่มีสัญญาณไอ้เหี้ยนี่มันตัวดูดสัญญาณทีวีนี่ว่ะเอ้ย โอ้ยอะไรวะ โอ้เหนื่อยฮะเหนื่อยพักกันฮะ เย้อย่าตามมาแต่กูไม่มีทีวีดู ดูสัญญาณทีวีเหลือเกิน มึงเข้าใกล้แล้วซ่า วิ่งครับวิ่ง ไม่ตามมาแล้ว กระดาษหายากหาเย็น นะกระดาษหายากหาเย็น เฮ้ยเฮ้ย ไปไป สวัสดีครับขอจบการแคชเกมแค่นี้ฮะสวัสดีครับ